สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดาวพฤหัสย้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆอยู่ราศีไหนกันบ้างนะคะ อยู่ลัคนาราศีไหนกันบ้างนะคะ แต่ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะอยู่ลัคนาราศีไหนนะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะเนาะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการเงินนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ราศีอะไรเออนะ แล้วถ้าเราคิดดีทำดีนะคะ พลังงานดีๆ มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆทุกราศีเลยนะคะ ใครที่สายมูจะไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้รับทรัพย์จากดาวพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ทำได้หมดค่ะ ใครสบายใจแบบไหนทำเลย นี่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 เบนใส่เสื้อสีส้ม เออ รับทรัพย์กับเขาหน่อยนะคะ เออ นะ ทำแล้วสบายใจทำไปเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ทำแล้วเรามีความสุข ทำแล้วเราสบายใจ เพราะว่าถ้าเราทำแล้วสบายใจ ใจเรามันฟูนะคะ ยังไงสิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิตของเราแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรต้อนรับดาวพฤหัสย้ายนะคะ เพื่อนๆทำได้เลยค่ะ ทำแล้วเราไม่เดือดร้อนตัวเราเองนะ ต้องบอกว่าทำแล้วเราไม่เดือดร้อนตัวเราเองนะคะ เหมือนกับว่า บางคนอาจจะไม่ได้มีขนมมีดอกไม้มีผลไม้อะไรเงี้ย แต่เราก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยการแบบว่าสวดมนต์บางคนก็ทำงานเนาะ บางคนก็ทำงานนะคะ ไม่สะดวกที่จะแบบว่าไหว้ เพราะว่าบางบางสำนัก เออ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า บางสำนักเขาก็จะบอกว่าไหว้เที่ยงสี่สิบห้าหรือว่าทุ่มสิบเก้าอะไรประมาณนี้ แต่เพื่อนๆบางคนก็ทำงานนะคะ เวลาไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเอาเวลาที่เราสะดวกกลางคืนกลับมาเลิกงานกลับมาอาบน้ำอาบท่านะคะชำระร่างกายให้สะอาด แล้วเราก็แค่สวดมนต์นะคะ ตั้งจิตให้นิ่ง สวดมนต์ทำสมาธินะคะ เบนก็มองว่าแค่นี้ก็ถือว่าเราได้ทำเราได้เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดดวงของเราต้อนรับดาวพฤหัสย้ายแล้วเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้อง worry นะคะ อะไรที่ทำแล้วมีความสุข แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสะดวกที่จะไปมูไปไหว้สายมูนู่นนี่นั่นไหว้ จุดธูปกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเบนก็มันก็ว่ามันก็สบายใจเรานะคะทำแล้วไม่เดือดร้อนใครทำไปเลยจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะต้อนรับดาวพฤหัสย้ายเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ